สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ได้อยู่กับช่อง BTVX2 ผมไบตันนะครับก็วันนี้เราจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Lilo and Stitch นะครับผมก็เป็นอีก Live Action ที่สนุกมากๆแล้วผมรู้สึกชอบเรื่องนี้มากครับผมเป็นการผจญภัยหรือการเดินทางของลิโลกับสติทที่มันดื้อและมันซนมากๆเลยนะครับไอสองตัวนี้มันเป็นตัวละครที่อยากจะบอกว่ามันปกตินะตอนดูการ์ตูนผมก็ไม่เคยได้ดูไม่ได้ชมการ์ตูนแต่ก่อนนะแต่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือน ตัวการ์ตูนไอ้สติทมันเป็นตัวการ์ตูนที่ดังมากแล้วมันเป็นตัวการ์ตูนวาดของทางดิสนีย์ที่ดังมากๆ ใน ยุคก่อนเลยซึ่งผมก็ไม่ได้ตามไม่ได้อะไรเลยนะผมจนมาดู live action นี่แหละจนรู้เร็วเลยว่า ฉบับการ์ตูนก็คงจะสนุกแต่ live action เนี่ยโคตรสนุกเลยนะผมคือ เรื่องราวเรื่องของเรื่องคือมันเกิดขึ้นก็คือไอ้เจ้าสติทเนี่ยมันดันแบบเหมือนแบบโดนทดหนีออกมาจาก แลบมันหรืออะไรประมาณนี้มั้งซึ่ง เรื่องราวมันก็แบบ เรื่องราวมันแบบมันมากใน นี้นะครับผม ก็ คลิปวิดีโอนี้นะต้องบอกเลยว่าถ่ายวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2518 พุทธศักราช 2518 คนอาจจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะก็อาจจะต้องวันนี้อาจจะต้องถือถ่ายไปก่อนเพราะว่านะครับก็อาจจะต้องถือถ่ายรีวิวถือแบบเดินถ่ายไปก่อนเพราะว่าถ้าเราจะไปแบบบางทีเขาอาจจะมาใช้สถานที่ในโปสเตอร์ถ่ายกันแบบถ่ายรูปถ่ายอะไรกันผมก็เลยเดินถ่ายแล้วกันวันนี้นะครับก็แปลกใหม่ดีนะเพราะว่าปกติไม่เคยเดินถ่ายเหตุการณ์อะไรอย่างนี้เลย นะครับ ก็พอหลังจากนี้ก็จะเป็นการสปอย ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะเป็นวันที่ มีลูกค้าหรือมีท่านผู้ชมมารับชมภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะแยะมากมายก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบจริงๆจังก็ขออนุญาตเดินถ่ายก่อนก็เรื่องราวในเรื่องเกี่ยวกับ เจ้าสติทเนี่ยแกแบบมันเป็นรหัสของทางแลบก็คือ262ซึ่ง คือไอ้เจ้าสติทอ่ะมันเป็นตัวละครที่เขาผลิตหรืออะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาแบบ มาทำลายล้างโลกหรืออะไรประมาณนี้มั้งซึ่งเรื่องราวมันก็แบบ มันก็ดูปั่นป่วนดีนะครับเนื้อเรื่องมันดูปั่นป่วนดีในช่วง แรกนะครับผมแต่พอเข้าประมาณช่วงแบบ แต่พอเข้าช่วงที่แบบมันก็เริ่มสนุกละคือเจอลิโลอะไรเงี้ยมันก็สนุกละนะครับ เนื้อเรื่องมันก็ดูสนุกสนานดีนะในแบบเนื้อเรื่องมันดูสนุกสนานดีในลิโลกับสติทผมรู้สึกชอบใน ความแบบ เล่าเรื่องประเด็นเกี่ยวกับครอบครัว ซึ่งเรื่องนี้มันก็มี ซึ่งในสัปดาห์เดียวกันวันที่ 22 พฤษภาคม 2518 เนี่ย มีหนังเกี่ยวกับเล่นเกี่ยวกับประเด็นครอบครัวถึง 2 เรื่องก็คือ Final Destination ทายาทโกงตายนั่นคือครอบครัวเต็มๆ ส่วน Lilo and Stitch ก็คือก็เป็นครอบครัวเหมือนกัน แต่ครอบครัวของ Lilo เราจะบอกว่า เขาเหมือนเป็นเด็กกำพร้าเรียกว่าง่ายก็คือเป็นคนที่แบบไม่อยากที่จะแบบ คือแกเป็นเด็กกำพร้ามาก่อนแล้วแบบเหมือนพ่อแม่แกก็ เสียชีวิตไปแกเลยแบบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง BTV2 วันนี้จะมาสปอย Lilo and Stitch นะครับผมเป็นอีก Live Action ของดิสนีย์ที่ผมอยากจะบอกว่าดูแล้วมันมี แบบความรู้สึกที่มันก็จะดิ่งก็ไม่ดิ่ง หรือมันจะแบบน่ากลัวก็ไม่น่ากลัว ก็อยากจะบอกว่าตอนที่มันเป็นการ์ตูนเรื่องสติชมาก่อน ผมไม่เคยดูมาก่อน ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ผมไม่เคยดูมาก่อนสักนิดเลย พอมาเป็น live action อ่ะผมก็เคยรู้จักว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นอะไร แต่ก็ไม่ได้รู้จักแบบจริงๆจังๆว่าไอสรุปไอตัวนี้มันคือใครอีสติชเนี่ยมันมาจากไหน มันเป็นอะไร แล้วเรามาดู live action เป็นแบบเวลามีฉบับคนแสดงด้วย เราเหมือนขยายความเข้าใจไปมากขึ้น ก็อยากจะบอกว่า อ๋อลิโลก็คือเด็กที่พ่อแม่เขาเสียชีวิตไปใน นานอะตั้งแต่เด็กอะก็คืออยู่กับพี่สาว พี่สาวก็ชื่อนานีหรืออะไรสักอย่างนาอะไรสักอย่างนานีป่ะก็คือนานีอะเขาเป็นพี่สาวของ ลีโลนะซึ่งลีโลอะ ด้วยความที่เขาเป็นเหมือนพวกหมู่เกาะฮาวาย ซึ่งผมก็ไม่เคยได้รู้เรื่องแบบเหมือนแบบนี้มาก่อนเลยนะอ่ะแล้วสติชเนี่ยมันมาจากอันไหนสติชคือสัตว์ที่เขาทดลองเหมือนเป็น เหมือนพวกแบบ ที่อยู่บนอวกาศอะแล้วเขาทดลองสัตว์ตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอามาทำลายล้างโลกหรืออะไรเอามาแบบพวกก่อสงครามหรืออะไรแน่นอนสติชเนี่ยเป็นคือเขาจะมีชื่อว่า2622 262หรืออะไรสักอย่างอะหรือ62 626หรืออะไรสักอย่างน่าจะ626มั้งคือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ เลเซอร์หรือปืนหรือระเบิดอะไรไม่สามารถทำลายล้างมันได้ มันเป็นตัวละครที่โหดมาก ผมบอกเลยว่าเขาผลิตมาเพื่อเอาไว้ทำสงคราม เอาไว้ยิงกับฝ่ายนั้น แล้ว ด้วยความที่พลังมันเยอะขนาดเนี้ยเขาก็คือประธานสภาก็เหมือนจะ เอาออกไปนะแล้วทีเนี้ยพอเอาออกไปปุ๊บอีสติชดันหลุดมาแล้วก็มาที่โลกแล้วประธานสภาก็ส่ง2ตัวละครมาที่เป็นนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ที่ประดิษฐ์อีตัวที่คิดค้นตัวสติชเพื่อที่จะมาจับอีสติชในบนโลกใบนี้ แล้ว หนังก็เล่าเรื่องผ่านมุมมองสติชไปช่วงแรกส่วนช่วงที่2เนี่ยจะเล่ามุมมองของลิโลลิโลเนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่มีเพื่อนเลยไม่มีเพื่อนคบเลยแล้วก็แบบว่าเป็นพ่อแม่ก็กำพร้าไปพ่อแม่ก็เสียชีวิตไปนะแล้วก็อยู่กับพี่สาวนะผมแล้วก็เป็นเด็กที่เอาจริงๆก็ซนดื้อตามเด็กเป็นเด็กในวัย6ขวบเด็กซนในวัย6ขวบซึ่ง ไอตอนที่เด็กซนหรือเด็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจได้นะว่าอะไรแต่ เด็กซนจนขนาดที่แบบว่าไปขโมยของไปขโมยนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ให้เหมือนแบบนักสังคมสงเคราะห์มาดูพฤติกรรมว่าไอเนี่ยมันเป็นอะไรอะไรยังไงต่อมานะครับ ทีนี้ หนังก็คือเหมือนว่าพอนักสังคมสงเคราะห์มาพี่สาวก็มาแบบทำอะไรอย่างนี้นะคือ สติชเนี่ยมันก็มาดันโลกตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วก็มีเด็กไอ ลีโลเนี่ยก็ขออวยพรที่ว่าดาวตกมันอวยพรว่าแบบว่าขอให้หนูมีเพื่อนขอให้หนูแบบมีเพื่อนนะมีอะไรอย่างนี้สรุปก็คือมันก็คือแบบมันตกลงมานะ ก็คือเป็นสติชตกลงมาก็เขาก็อธิษฐานว่าอยากให้เพื่อนที่สนิทเขาก็ไม่มีเพื่อนคือมันจะมีก่อนเท้าความว่าทำไมอีลิโลถึงไม่มีเพื่อนก็มันจะเป็นฉากที่ ฉากที่มันเหมือนเป็นงานโรงเรียนหรืองานอะไรสักอย่างที่มันเต้นระบำแบบอันนะเต้นระบำกันแล้วทีนี้มันก็แบบเพื่อนมันก็เหมือนแบบดูถูกอันนี้แล้วมันก็ผลักมันก็เกิดเรื่องประมาณนี้ซึ่งก็อยู่กับพี่สาวมันก็ดูแบบดู เหงาเหงาเศร้าๆดีนะในช่วงนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าในการ์ตูนมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะก็พอสติชมายังโลกใบนี้มันก็ไปถล่มงานแต่งก่อนเลยที่เราได้ดูกันในเรื่องก็ไปถล่มงานแต่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปขโมยเค้กเขากินจน พอถล่มงานแต่งปุ๊บก็เลยเป็นข่าวดังทีเนี้ยสติชก็โดนจับไปอยู่ กับพวกเรียกว่าอะไรอะพวกแบบเหมือนพวกที่ จับสัตว์อะจับสุนัขอะเหมือนเราดูเรื่องหนังที่มันการ์ตูนที่มันจับสัตว์ไปอะอย่างนั้นอะพอมันจับสัตว์ไปปุ๊บ พอจับสัตว์ไปจับก็มันก็คิดว่าเป็นหมาแต่มันไม่ใช่หมามันคือเอเลี่ยนเว้ยมันคือเอเลี่ยนนะพอทีเนี้ยพอมันจับไปใช่ไหม มันก็แบบ มันก็คิดว่าเป็นหมาอะไร ซึ่ง มันก็ส่งไอ้สองคนนั้นมาไอ้สองที่นักวิทยาศาสตร์อะมาปลอมเป็นคนเพื่อที่จะมาจับอีสติททีเนี้ยอีสติทอะมันก็รู้แล้วว่าไอเนี้ยไอสองคนเนี้ยมันมา ซึ่งอีสติทอะมันรู้เรื่อง แต่มันแค่พูดไม่ได้ มันยังเป็นพูดภาษาเอเลี่ยนอยู่ไง ซึ่งเราจะได้เห็นว่าช่วงท้ายๆนะมันเริ่มไปพูดภาษาคนได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สนุกสนานนะ ในมุมมองนี้ผมรู้สึกชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากนะ ก็เอาจริงมันได้ความบันเทิงได้ความแบบมันจริงๆมันก็ได้ความบันเทิงเยอะแยะนะก็ขอให้เรื่องนี้ไปแค่7เต็ม10พอแล้วกันนะครับ เรื่องนี้ถือว่าไม่ได้ดีไม่ได้แย่กลางๆแต่ มันแบบมันซ่อน นัยยะอะไรในที่ทำให้หนังเรื่องนี้มัน สนุกสนานเนาะประมาณนี้ นะ ก็พอหลังจากที่ไอ้สติทเนี่ยมันโดนจับแล้วใช่ไหม ทีเนี้ยไอ้ลิโลอ่ะไอ้ลิโล ไอ้เจ้าลิโลเนี่ยมันก็ไปปกติมันจะชอบไปเล่นกับหมาอยู่แล้วมันก็ไปเจอเจ้าสติทก็ไปเจอเจ้าสติท เนี่ย มันก็ไปเจอเจ้าสติทแล้วมันก็แบบคิดว่ามันเป็นหมาหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่หมามันเป็นเอเลี่ยนก็พอหลังจากนั้นเรื่องราวก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ความมันละมันก็เริ่มไล่ล่ากันสติทก็หนีหนีแล้วก็เด็กมันก็อยากมีเพื่อนมันก็มีสติทเป็นเพื่อนแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันก็แบบ พากันหนีกันแบบว่ามันมากฉากแต่ละฉากผมรู้สึกสนุกมากๆเลย ในเวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมง ผมรู้สึกมันยอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมก็ โอเคเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับสปอยสติทสั้นๆ ก็ตอนพอมันมาเจอกันแล้วอ่ะเหมือนแบบประธานหรือประธานสภาหรืออะไรเงี้ยก็รู้แล้วว่าสติทมันอยากอยู่บนโลกอยากอยู่กับครอบครัวจนมันเรียกว่าครอบครัวแล้วนะก็เลยประธานสภาก็เลยตัดสินใจให้มันอยู่กับไอ้พวกลิโลพวกอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสปอย Lilo and Stitch จริงๆอ่ะหนังมันมี รายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะ แล้วผมอาจจะสปอยไม่ละเอียดคร่าวๆเกือบทั้งเรื่องนะผมสปอยแค่ส่วนแรก ส่วนไอ้ช่วงหลังๆอ่ะมันจะเป็นการที่ไอ้พวกนี้มันไปดื้อกันมันไปดื้อไปซนแล้วก็พี่สาวเนี่ยโดนไล่ออกจากงานบ่อยมาก เพราะว่า ด้วยความที่ไอ้พวกนี้มันไปซนมันไปดื้อไปทำร้านเขาไฟไหม้อะไรอย่างงี้มันดื้อมันซนเกินไป จนพี่สาวแกไม่มีงาน มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ เหมือนว่านั่งร้องเพลงกันแล้วก็สติทมันก็เศร้าอะไรประมาณนี้ซึ่งผมรู้สึกว่าการดิสนีย์เนี่ยทำการ์ตูน live action อย่างเงี้ยดราม่าได้แบบ โหมันเกินคาดจริงๆนั่นเนี่ยสำหรับเนื้อเรื่องเนื้อหาในช่วงที่มันทำเกี่ยวกับดราม่าได้ทำดราม่าได้ดีพอสมควรเลย ผมรู้สึกให้เรื่องนี้ไปที่7เต็ม10นะครับ7เต็ม10สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อาจจะเดี๋ยวอาจจะมีคุยสปอยแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ